มาพ่อแม่พี่น้องเลย มาบัดนี้ บ่าว Athit สิพามายามแหวคือเก่าเนาะ ยามบ่วงคือเก่า จุดที่2เนาะเป็นบ่วง เหยียบบ่วงดักไก่ป่าแล้วพี่น้อง จุดแรกไปละแต่เว้นแน่ จุดนะ ไปลุยป่าสาเนาะจุดนั้นเนาะ เป็นตาย้านเนาะ <laughs> สยดสยองแต่ จุดนี้เป็นธรรมดาเนาะอยู่ดงเนาะ ใช่ หลังแรกบ่ถึงเนาะ นี่ก็แม่นบ่ หัว คนบ่ฮู้ย่างมาเหยียบแตบเลยนี่ โอ้อันตรายแท้ นี่ก็แม่น โอ้ เอาทีๆแล้วบ่นี่อันนี้ก็แม่นบ่นี่ ห่วยไม่ได้บ่บอกข่อย ข่อยเหยียบได้ห่วย ขาข่อยขาได้นี่ โอ้ เพิ่นพามาลุยเป็นลุยเลยนายพรานเฮา โอ้ย หัวเห็ดบ่ หลังนี่ ขั้นน้อยๆเนาะเพิ่นเฮ็ด บ่ได้ขั้นใหญ่เนาะเฮ็ดแนว โอ้ยอุ้ยเออ เฮ้ย ใส่ ถึงอยู่บ่ ไอ้จุดนี้ก็แม่นตัวนี่ โอ้ยบ่เห็นน่ะ กงแบบซื่อๆเลย แบบบ่ระแวงเลยนะ จะได้ คือเบิ่งคักแท้เป็นจะได้
เอาดินนี่
ฮะ
เอาดินนี่
ถือนี่นี่บ่ โอ้มันเคยถือเนาะนี่นี่เนาะ โอ้หลังนั้นก็มีหลังนี้ก็มี โอ้หมานอยู่เด้ไปได้จักโตดง16โต โอ้ยเป็นตาดับแท้ อ๋อตัว ดงเดียวนี่ได้16โตดงน้อยดงนี่เนาะ เตี้ยกระดอแท้นายผ่านเฮานี่ บัดดงก่อนได้สัตว์ดงที่เฮาล่ากันฮะ เออ อันได้7บ่ตัวน่ะโอ้บ่หลายเนาะ ดงนี่หลายกว่า ดงนี่ได้16โต บ่วง ของเจ้าจักหลังฮะ บ่วงของเจ้าจักหลัง
นี่
เอออยู่ดงนี่
ประมาณ บางคลิปนี่แหละ
วัง10นี่บ่
ประมาณต้นหางมันที่กายนี่ประมาณ5 ปลายเนี่ย
โอ้
ไอ้ที่จะหาหลัง
โอ้สดสีสหาลังปีกายโอ้
นี่มันหางมัน
ยามจนบ่หวัดบ่ไหวหมดเลยเนาะ ก็มาใส่ในมือหนึ่งไงเนาะ โอ้โอ้ค่อยๆเลย
เรื่องเด็กๆมันมีท้อง
อันใดเขาซ้องบอกกับจุดนี้นี่ โอ้ ไม้นี่ เคยได้สองตัวเนาะ โอ้ย หลอดไปหลอดเลยเพิ่นพาหลอด เอา ห่วย คือยางมวนแท้เลย คือบ่มีหม่องหยุด มันเบิดแล้วบ่ หม่องได้มีบ่วงแล้วบอกเลยเด้อ
มันเป็น
พอสิได้ระวังดอกว่า
มันเห็นอยู่แล้ว
เฮ้ยว่าไก่เคียนี่
ไปเชื่อเนี่ย
โอ้เคียมีใหม่เลยนี่
นี่คิดใจเอาอย่างนี้ด้วย
พี่กายเอาอาหารบ่
ของ
โอ้ ว่าห่อย
ไปที่หางหาโตมัน
อุ้ยไก่เคียมีใหม่พี่น้อง
โคตร เอาหางแล้วนี่คือมาที่ใจ
อิหยังอะนะ
เป็นโคตร
โอ้นกกดก็ได้บ่ได้นี่ โอ้ คนนกกดก็เอามาเสื่องพี่
หัวมันเสียที่
โอ้ตัว ตัวเรียบร้อยพี่กายนี่ผลงานพี่กายยังเหลืออยู่อ๋อห้อยเคียนี่ นี่ ยังมีใหม่เลยดู
ว่าตอนไม่เสียเขาไปฉันมาหา
โอ้ยังมีใหม่อยู่นี่นี่ มันจะหาขึ้นไปได้นี่เหี่ยวนี่ บ่วงนี่
บอกตามทีหลังนี่เขาห่างเมื่อวาน
โอ้ย นี่
มันเลยเห็นหัวมันหาตัว
แตกเต้นไปเลย
มันหาที่เขาไปเสียที่
อ๋อตัวสิ ก็ทั้งนาได้มีอยู่บ่เบิดแล้วบ่
โอ้ยแต่หันบุษนหาชุดนี่
เอ้า
ที่หัวเสีย
โอ้ยเสียดายดิ สักก็ได้เลยดิ โหก็ทั้งบ่ได้ห่างบ่
เออละหา หามือล้างช่วงน้ำล้างนะหางที่งาน มือได้มาแต่เช้านี่ก็หา
นี่บ่วงเพิ่น แบบง่ายๆบ้านๆเลย เจ็บปุ๊บดีดปั๊บ <laughs> ได้ใจ นี่ท่านได้สนใจอยากเอาไปเฮ็ด ก็ได้เด้อพี่น้องหรือว่ามีวิธีที่ดีกว่านี้ก็คอมเมนต์บอกบ่าวอาทิตย์เนาะบ่าวอาทิตย์สิได้ลองเบิ่ง <laughs> นี่ก็บ่ทันละมีประสบการณ์ด้านบ่วงเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ บ่ได้มีหยังหลายพามายามบ่วง เคลียร์มอๆนี่ก็สิถือก็บ่ถือเนาะ นี่ โอ้ เรียกไก่ๆนี่เลย โอ้ยมีใหม่ใหม่เลย โอ้ ไปทางไหนบัดนี้เมื่อบ่ ฮะ อ้าวมันถึงจุดบ่นี่ ออกตามทาง
เพื่อท่านหาม ถึงไปเลยนี่จะไหนนั่งดูดิ
โอ้วันนี้ก็ยังสิมาห่างอีกอยู่
หลังสุดท้ายของสิ่งที่น่า
หลังสุดท้ายสิถือให้กบอเนาะให้ท่านผู้ชมได้เห็น
บ่ถือแล้ว
ว่าถือใกล้ถือบ่วง มันจังไดนี่ มันสิถือในภาพใดนี่ บ่าวอาทิตย์ก็อยากเห็นคือกัน เห็นแต่นกเนาะถือเนาะ แต่ไก่ถือยังบ่ทันได้เคยเห็นเลย ก็สิได้มานะเพิ่น
คนมาวนหลายโอ้ย คอย
โอ้ยยามต่อไก่เขาเจ้าวนเด้
ธรรมชาติเนาะ
ฤดูนี่เป็นฤดูต่อไก่เนาะไผก็เข้าป่าไปต่อไก่ ข้าสัเขาเจ้าสิยิงกันตะเพิดตะพื้อบ่ซะ ลงก็เป็นไก่เนาะก็มี <coughs> อันตรายเนาะด่านหนึ่งก็ได้ เอ้า บานนี้เบิดได้ บ่วงพี่น้องเอ้ย สิได้เมื่อจังได้ก็ แห้วตามเคยพี่น้อง สองจุดเลยยังบ่ถือ บ่พาว่าเนาะพี่น้องเนาะ อย่าพาด่าอย่าพาว่าเด้ <laughs> บ่ได้ตั้งใจว่า บางคนคิดว่าโอ้ยบ่ถือก็ยังเอาลงให้เบิ่ง เอาก็อยากให้เห็นเนาะธรรมชาติบ้านของบ่าวอาทิตย์เป็นแนวใด
มือได้มือบ่ได้
บางเทื่อหาอยู่หากินมันก็มีมือใดมือบ่เนาะ อย่าพาว่านะพี่น้องเอ้ย นี่แหละธรรมชาตินี่ ดงเนาะ ดงน้อยๆดอกพี่น้อง ยังดีก็ยังมีดงบ้านเฮา ต่อไปสิบ่มีแล้วแหละ เอา คลิปนี้ก็สิได้จบลงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะมาฮอดรถฮอดล่าง สิได้เมื่อแยกย้ายกันเพิ่นก็สิเมื่อบ้านเพิ่น บ่าวอาทิตย์ก็สิเมื่อบ้านบ่าวอาทิตย์ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวอาทิตย์ได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ อย่าพาว่าเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้บ่ดีก็ได้ ต่อไปมันหักสิได้เนาะ <laughs> เมื่อก่อน